กูว่าควายทั้งประเทศมาอยู่ตรงนี้หมดแล้ว รอบ5แล้วนะ กูลงเมื่อไหร่เนี่ย นี่คือผลงาน 2 วัน อุปกรณ์ที่เราเคยเฟื่องฟูเมื่อก่อน
สวัสดีครับ VLOG เสี่ยทอยครับ วันนี้เราไปดูงานวิ่งควายกันเนาะนัดกี่โมงนะ
6:30
กูดูเวลาผิดงานเริ่ม10 โมงแล้วกูนัดเสี่ยทอยไว้6:30
โทรไปไม่รับด้วย
9 โมงละยังไม่มีวี่แววจะรับสายเลยสงสัยต้องไปปลุกบนห้อง
แล้วล้อเข้าบ้าน
วันนี้ลิฟต์ใช้ได้แล้วเว้ย happy ที่สุดอ่ะ กูเดินขึ้นมาหลายวันแล้วเดินขึ้นอีกกูก็ไม่ไหวแล้ววันเนี้ย โห พี่9 โมงแล้วพี่ เร็วๆเปิดรายการก่อน เปิดรายการวันนี้ก่อนดิออฟเสียทอยอ่ะ
บอกเสี่ยทอยครับ กับงานวิ่งควายเย่ ดูมัน ที่อ่านมาปลุกกู สวัสดีครับ VLOG เสี่ยทอยครับยังเป็นทางการครับ วันนี้เราจะไปที่งานวิ่งควายครับไป ลงไปกินข้าว พูดที่อะไรไม่รู้เรื่องข้าวเช้าครับกินข้าวกันครับนี่ป้านูทำไว้ให้ครับป้านูคือแม่ครัวที่บ้าน ไปวิ่งควาย นี่ก่อนเราจะออกทำงานนะฮะเราก็ต้องทาครีมกันแดด
บอกว่าลูกค้าเข้า
ไม่มีแต่กูจะทำให้ดูว่าเข้าได้นะครับครีมกันแดดผมใช้นะครับผมเห็นผมซกมกแบบนี้ผมก็ใช้นะฮะเครื่องสำอางนะฮะนี่อาเนซ่าเอ็กโปเกมอนนะฮะอันนี้ทาหน้าแล้วก็ทาตัวจะเป็นวัสลีน ABA 50 PA บวกนะฮะทาหน้าก่อนเราผู้ชายนะฮะง่ายๆใส่เยอะๆเสร็จแล้วก็ใช้แต้ม บนหน้าเฮ้ยกูเป็น beauty blogger ได้นะเว้ยนี่แล้วก็ นี่ทาครีมแบบชายแท้ทาหน้าก็ต้องทาคอด้วยนะฮะ
บวกบวกบวกได้พี่
ทาไปฮึบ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 ชอบตัวนี้เพราะว่ามันเย็นเว้ยใช่ทาแล้วมันจะเป็นแป้งเย็นอ่ะเพราะว่าตีกอล์ฟมัน 4-5 ชั่วโมงอ่ะแล้วกูเป็นคนไม่ค่อยใส่ปลอกแขนกูก็ต้องทาตลอดนี่แหละ vlog มันต้องมีอย่างนี้กิจกรรม
ถ้าลูกค้าสนใจเข้าได้นะครับพี่
เข้าได้เลยนะ คือช่วยเข้ากันหน่อยเหอะไม่มีจะแดกแล้ว <laughs> ไปงานวิ่งควายคำขวัญชลบุรีนะฮะทะเลงามข้าวหลามอร่อยอ้อยหวานจากสารดีประเพณีวิ่งควาย
ใช่
วันนี้เราจะเปิดด้วยประเพณีวิ่งควายกันก่อน
เจอกัน
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยส่งมันต้องมีแบบนี้จะไปเจอกันครับอย่างนี้
ไปเจอครับ
โอ้โห แดด ถึงแล้วฮะงานวิ่งควายแทบจะเป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่มางานวิ่งควายตอนกลางวันปกติชีวิตนี้ผมมากลางคืนอย่างเดียวเลยเพราะว่ากลางวันแม่ไม่ให้มากลัวควายหลุดออกจากเลนเดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศงานเป็นไงมันจะเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะฮะเคยมีรับงานแบบถ่ายของชลบุรีว่าแบบ insertฟุตวิ่งควายอะไรเงี้ยแต่ว่าให้น้องมาตื่นไม่ทันนะฮะเมื่อก่อน
3 แต้มเหมือนเดิม
ไอสัตว์กูเจอคนรู้จัก
4
มาทำอะไรวะ
มันมายิงหนังกระติก ไอสัตว์ขายเสื้อวงล็อกเขา
4 แต้ม
ติ๊กนะฮะ
แข่งขันเว้ยเขามีระยะใกล้ กลางไกล
เอาเนี่ยโอ้โหนักกีฬา
นักกีฬา ผมไม่ลง ก็นึกว่ามึงเล่นหนังกระติก
นี่นะครับก็มีหลายอย่างเลยที่ขึ้นอินเสิร์ตไปเมื่อกี้นี้นะฮะก็คืองานประกวดควายแล้วก็เมื่อกี้นี้ที่เราเข้าไปคุยกับนักกีฬาก็คือแข่งยิงหนังกระติกนะฮะ กลางคืนขายเสื้อวงล็อกกลางวันมายิงหนังกระติกกูเลยเชื่อเดี๋ยวไปดูโซนวิ่งควายกันเพราะตอนนี้การจราจรคับคั่งนะฮะ
เมื่อกี้มึงเกือบหยิบกับระเบิดนะมึงรู้ป่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย มึงเดินอยู่ควายเดินมาพวด
ไอ้สัสกูว่าควายทั้งประเทศน่ะ
อยู่ตรงเนี้ยมัน
ไม่อยู่ตรงนี้หมดแล้ว
นี่คืองานโคตรควาย
แต่ว่ากูอยากเลี้ยงว่ะ
ตัวละล้านนะมึง
บ้ามึงก็ซื้อตัวเล็กๆดิ 4-5 หมื่นก็น่าจะมี
ว้าว วากิวเนื้ออะไรอะ
โอ้ยตัวแม่งใหญ่แบบไอ้ฟุกไปยืนเทียบหน่อย ฉลามชน เอาละเรามาถึงโซนวิ่งแล้วนี่อัฒจันทร์คุณ โอ้โห นึกว่างานฟอร์มูล่า คือ เป็นงานที่คนทั้งชลบุรีนะฮะให้ความสำคัญกับมันเพราะมันเป็นประเพณีประจำจังหวัดนะคนเยอะมากตอนนี้เราจะหาทางเข้าไปเรายังหาทางเข้าไม่ได้อันนี้คืออะไรอ่ะ
ปีนเสาน้ำมันมึง
ปีนเสาน้ำมัน
คือเขาอะจะเอาเงินไปปัก
งานวิ่งควายในปีนี้นะครับ แต่ขอขอบคุณท่านสมาชิกสภาพี่ต่อเรานะครับ
ข้างบน แล้วเขาจะหาเด็ก
ก็อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ
หรือเยาวชนนี่แหละมาลงทะเบียนใครปีนเสาน้ำมันขึ้นไปข้างบนได้ก็ได้เงินนั้นไปเลย
ก็หลายๆท่านที่แวะเวียนมาในเต็นท์นี้นะครับนะ
อ๋อ
แต่ถ้า
นี่ครับผู้เข้าแข่งขันของเรานะ มึงปีนนะ
ไม่แค่ปีนเก้าอี้ขึ้นบ้านกูก็ปวดหลังแล้ว
นี่ฮะรันเวย์ของการวิ่งควายนะฮะผู้เข้าแข่งขัน
นัมเบอร์2มาแล้ว
โหนี่ฮะ ฟอร์มูล่าฮะฟอร์มูล่าควายเคลียร์รันเวย์แล้วฮะ
คือตัวเคลียร์หนามเหรอ
ไม่รู้
หรือว่าไม่ยอมเข้าตัวเดียว
มึงถามกูถามใครอ่ะ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับมันค่อนข้างอันตรายนะครับตอนไอ้จุดที่เราไปอยู่นะครับจริงๆไม่ควรโดยสิ้นเชิงนะครับที่จะต้องไปอยู่ตรงนั้นครับอยากจะไปเก็บภาพให้ทุกคนเห็นว่าแท็กวิ่งมันเป็นยังไงนอกจากนะฮะที่เป็นโซนลานวิ่งควายลานประกวดแล้วนี่มีโซนนี้ด้วยครับนี่ สวนสนุกแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูของกินกันในสวนสนุกมีชิงช้าสวรรค์มีไวกิ้งนะนี่ผมเล่นมาหมดแล้วนะฮะตั้งแต่เด็กก็ชอบเลยนะฮะ คุณผู้ชมครับเรา ยังไม่ได้ซื้อโดรนนะฮะเราเลยอยากได้ภาพมุมสูงฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายกันไป โอซาก้าก็เล่นมาแล้วนะฮะโตเกียวก็เล่นมาแล้วบิ๊กเบนก็ขึ้นมาแล้วนี่เรามาขึ้นงานหน้าศาลบ้างเพื่อทุกคนฮะ
ก็เข้ากันแล้วนะครับ
นี่ฮะ งานหน้าศาลของเราครับ
เชิญครับ
โอ้โห
เบอร์
นี่มุมโดนมุมโดน
7 เบอร์ 7เข้าแล้วครับ
มุมโดน
ครับเบอร์ 15 16 15เข้าแล้วครับขอบคุณมาก16ว่าไง
นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ งานประจำปีของเรานะฮะ
นี้จะได้ไวนะนี้จะได้ไว
นี่ เป็นภาพเครนภาพเครน ฮึบ โอ้โหนี่โอ้โหดิไม่น่ากลัวนะทุกคนสนุกจะตายดีว่ะ50 บาทได้3 รอบครับคุณผู้ชม
โอ้กี่ควายให้ผู้ใหญ่น้ำหน่อย
สบายโอ้ชิลดีนะเว้ย อ่ะสี่รอบสี่แล้วนะรอบสี่แล้วกูยังไม่ได้ลงนะฮะ ไป รอบ 5แล้วนะกูลงเมื่อไหร่เนี่ยเหมือนมันแกล้งกู ช่วยด้วย ไอ้เหี้ย
ก็จะเป็นบั้งไฟเลยนะ
โอ้ย มึงเพิ่มรอบเหรอ่ะ
ลูกที่สองเบอร์สี่ลูกที่
เพิ่มน้ำเหี้ย
ก็กลัวมึงไม่ได้ช็อต
เอาวัด
ไปครับเดี๋ยวไปดูของกินกันครับนี่ครับคือโซนอาหารคือเวลามีงานกาชาดแบบนี้ที่ชลบุรีอ่ะมันจะคับคั่งมากของกินอะไรเงี้ยมันจะแปลกหูแปลกตาซึ่งงานวิ่งควายเนี่ยผมมองร้านดูแปลกใหม่แต่เอาจริงๆผมไม่ได้มาหลายปีมากๆแล้วไปดูกันว่ามีอะไรกิน นี่ฮะแจงรอนชลบุรีฮะโอ้โหครับแถมไม้หนึ่งนะครับไว้อุดหนุนกันได้ครับที่ตลาดปะอิน
ทำไมเรียกแจงรอนวะคือทอดมันปะ
ไม่ใช่มันคือย่างมึงถามเขาสิ
ไม่เอา
<laughs> กูชอบกินแต่กูไม่รู้แต่กูรู้มันคือปลาแล้วก็มีเครื่องแกง
มันเนื้อปลาใช่ไหมพี่ แล้วมันต่างจากทอดมันยังไง ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
อันนี้คือมะพร้าวล้วน
ไม่ใช่
อ๋อ
เขาบอกเราไม่รู้สึกว่าเขาใส่น้อย
อ๋อ
มึงเคยโดนไม้แจงรอนแทงไหมหรือเหมือนหน้าแนบเตาไหมนั่นแหละ เนี่ยครับงานวิ่งควายจะประมาณนี้ครับคือจริงๆอ่ะถ้าเรามากลางคืนอ่ะมันจะมีอะไรเยอะแยะกว่านี้เยอะเลย
ถ้าอยากมาหาของกินอ่ะมาช่วงกลางวันก็ได้นะเพราะคนมันไม่เยอะถ้ามาช่วงเย็นมันก็อากาศมันก็จะเย็นหน่อยมาลองกันได้หน้าศาลชลบุรี สนุกแน่นอนของกินอร่อยมาก
ซื้อปลากลับบ้าน
ประกาศ
ประกาศอีกแล้วเต็มบ้านเลยพี่เอาอัน300ครับแล้วก็กิมจิ2กล่องครับแล้วก็เอากุ้งดองครับเราไว้มารีวิวเต็มๆอีกหนึ่งรอบรอเจ้าของร้านมาด้วยนะฮะวันนี้จะพาไปดูสิ่งที่เพิ่งทำมา3วันแต่จริงๆเป็นคนทำอยู่แล้วแต่แค่ว่าเพิ่งได้กลับมาทำไม่ได้เล่นเพราะว่าไม่มีตังค์จริงๆต้องงอเงินมาลงทุนทำ
ไม่
ช่
มันไม่แพงพี่มันไม่แพง
อง เดี๋ยวมึงดูไม่แพงอ่ะ นี่ครับเรามาดูครับพี่ที่มีคนจุดประเด็นผมให้มันเกิดขึ้นนะฮะนี่คือผลงาน2วันโปรเจกต์หินบีนะฮะจะมาทดลองเลี้ยงหินแต่ว่าเห็นมันมีตู้แล้วก็เลยเลี้ยงปลาด้วยเป็น full red 1คู่ครับกับกุ้ง5ตัว
นี่สายพันธุ์อะไรครับ
ไม่รู้ครับ
เขาเรียกกันนีโม่พี่
นีโม่
ใช่ใช่
เป็นหินบีขนาดเล็กกับปลากัด1ตัว
อ๋อนี่ copper
มีต้นเฟิร์น1ต้น
อันนี้คือวางหินเหมือนไอ้นี่ป่ะปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอ่ะ
ไม่อันนี้คือหินธาตุไฟไงมันต้องได้รับแสงนี่ก็คือปลากัดที่ปฐมพยาบาลอยู่นะฮะ
ทำไมต้องปฐมพยาบาลอ่ะ
มันซึมๆก็เลยเอามาแยกแล้วก็ใส่ใบ
หูกวาง
ใช่แล้วและนี่ก็คือต้นไม้ที่เราเตรียมปลูกซึ่งเราซื้อดินมาแล้วนะฮะดินปุ๋ยเตรียมปลูกนะฮะเดี๋ยวนี้นี่มีต้นนี้ด้วยนี่เพิ่งสั่งมา
อ้าวมือ บอนไซ
นี่ แล้วก็จะมีเซตใหม่ที่มาวันนี้เฉพาะหางนกยุงนะฮะซึ่งเราไปได้นี่มาหูช้างนี่เอาตัวเมียมา เตรียมมาครับเพราะว่าเราหาตัวเมียหูช้างได้ไม่พอการเพาะมาหางนกยุงเนี่ยมันจะต้องมีตัวเมียเยอะกว่าตัวผู้เพราะว่าถ้ามีตัวผู้เยอะกว่าตัวเมียเนี่ยตัวเมียจะเหนื่อยเกินมันจะได้แบบท้องไวก็จริงแต่ว่าเราก็ต้องมานั่งแยกอีกถ้าเราจะเลี้ยงให้มันธรรมชาติเนี่ยเราจะต้องเลี้ยงให้แบบมีตัวผู้น้อยกว่าตัวเมียย้ายโซนเพาะเลี้ยงของเราเนี่ยอันนี้จะเป็นชั้นบนใช่ป่ะแล้วเราสั่งตู้มาแล้วเอ้ยเขาเรียกอะไรบ่
บอกแบบม่านเหรอ
อม่านที่กูฝากพอร์ต Shopee มึงอะ
อ๋อกูนี่แหละบัตรเครดิตประจำออฟฟิศไอ้เหี้ย
ตรงนี้ นี่
อ่า
แล้วเป็นบ่อม่านตรงนี้
อ่า กี่บาท
น่าจะ10,000 กว่าแล้ว3 วัน
ไอสัตว์กูชวนเล่นแป๊บเดียวเอง งอกไวกว่ากูอีก
นี่อุปกรณ์ทำออก รุ่นใหม่นะรุ่นสมัยก่อนกูเล่นไม่มีสีม่วงนะ
เฮ้ย ไม่วัสดุนี้ก็ไม่มีอ่ะจริงๆอ่ะ
นี่ของดีของดี
อันนั้นอะไรอ่ะ
อันนี้เกลือ คือปลาน้ำจืดอ่ะต้องใช้เกลือ
อ๋อ อันนี้ใช้เยอะป่ะ
อันนี้เอาไว้ใส่แบบนิดๆหน่อยๆอันนี้ซื้อสีส้มมาสีส้มมันคือเป็นเกลือผสมเบตาดีน
อ๋อแบ่งได้ป่ะ
แบ่งได้
สำหรับ
เกลือผสมเบตาดีนคือรักษาแผลภายนอกของปลาก่อนที่จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่ายาเคมีเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยการเลี้ยงปลาเนี่ยมีแค่เกลืออย่างเดียวที่เป็นยาปฏิชีวนะของปลา ไม่ว่าจะปลาเหี้ยอะไรก็แล้วแต่ใช้เกลือคือยาที่ดีที่สุดมันคือธรรมชาติ
อืม กูว่าแล้วทำไมปลากระพงต้องย่างด้วยเกลือ
ใช่ไหมอร่อยเชีย
<laughs> อร่อยเลยสัตว์
ช่วง เปิดของที่สั่งมาครับผมก็ไม่รู้คืออะไร
วันวันมึงสั่งอะไรเยอะจังวะ
มีเงินในบัญชีไม่ได้หรอกูอะโดน Shopee โดน TikTok กินหมดโอ้มหากรรมสายชาร์จ
ไอ้เหี้ยจริงนะแม่งซื้อสายชาร์จวันหนึ่งกี่เส้นไม่รู้
ไปมาแล้ว
อะไร อะไรอ่ะ
ผ้าเช็ดแม่ก๊อฟ
เส้นไหมครับ
นี่ นี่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  โอ้โหเช็ดเลยเหรอ นี่ไว้ติดตรงนี้ นี่ กูไม่ได้ซื้อของดีไม่ได้ซื้อยี่ห้อนะซื้อ
อ๋อผ้าเช็ดโต๊ะครัวบ้านกูอ่ะ
ใช่ใช่
แค่ว่ามันมีสายผูกอะไรอย่างนี้มาพร้อมแบบให้มันอย่างนี้เฉย
ขโมยของเหรอ
บ้านเก่าอีกแล้วครับ เรามา เอาอุปกรณ์ที่เราเคยเฟื่องฟูมาก่อนเอ็นอย่างนี้ผมเป็น breeder นะแบบนักสร้างสรรค์ปลา1ตู้2บ่อ3บ่อ4ตู้5ตู้
คือตำเหี้ยอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนกูนี่เลยกูเรียงแบบแตกไปหลายตู้แล้ว ก็คือเนี่ยมึงพื้นที่ตรงเนี้ยไม่เป็นอ่างปลาล้อมรอบตรงนี้เลยแล้วก็มีบ่อล่างเพราะมีปลาทองอยู่ตรงนี้
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวไปดูที่บ้านกันครับ เสร็จแล้วครับโซนปลาก็จะประกอบไปด้วยตู้ฟูลเลสครับที่มีน้องกุ้งกำลังกินข้าวอยู่อันนี้เดี๋ยวค่อยคิด
ทำไมอ่ะ
โยกประกาศออกไปแล้วนะครับเดี๋ยว จะเสริมทับด้วยตัวอะไรเดี๋ยวว่ากัน น้องดำทมินฮะนี่ชื่อดำทมิน
ชื่ออย่างกับปลาช่อนไอ้เหี้ย
อันนี้ตู้เพาะเรามีตัวผู้หูช้าง2ตัวนี่เห็นไหม ตัวผู้หูช้างพ่อพันธุ์แล้วก็มีแม่พันธุ์เป็นหูช้างโค้ยนะฮะหูช้างโค้ยก็คือหัวแดงนี่เห็นไหม และแม่พันธุ์ธรรมดานะฮะเราหาแม่พันธุ์หูช้างแบบได้เลยตอนนี้ไม่มีเราก็เลยลองบีบดูว่าพอมันผสมกันแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็อันนี้เป็น น้องประกัดทั้งหลาย เราได้เปลี่ยนน้ำแล้วตัวนี้ใส่ยาไว้นะฮะมันจะเหลืองหน่อยเสร็จแล้วนี่ครับโปรเจกต์ใหม่ อะไรไม่รู้ค่อยว่ากันประมาณนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็มีอะไรป้ายยากันได้ป้ายยากันเลย